อ๋อครับ
มันดีแกกับซะ
ข้าวหมกอาหรับ
แกบริยานี่ มันดีนี่มันดี
มันดีแปลว่าข้าวหมก
มันดี มันมีชื่อของมันเนี่ย มันมีชื่อมันดี บริยานี กับชะ มันมีหลายชื่อไงข้าวหมกอาหรับเนี่ย
แล้วทำไมถึงมันหลายสีอธิบายหน่อย
คือ
อันนี้มันเครื่องมาจากซาอุอันนี้เรียกว่าสีเหลืองๆนี่ว่าซะฟารอน
มันดีมัน
อันนี้รู้ว่า อาหรับเนี่ย อาหรับ
อัสสลามุอะลัยกุมพี่น้องว่าวันนี้พี่บางเลาะได้กินข้าวมกอาหรับลาวพี่น้องมาจากนาราใช่ไหม
มาจากนาราบ้าเจาะบ้าเจาะ
มาจากอำเภอบาเจาะครับ พี่น้องมาเลยเนี่ยมากินข้าวหมกอาหรับกับบางเลาะนี่
<laughs> มาลองชิมได้
มาลองชิมได้ข้าวหมกอาหรับ แม่ของแบเขาทำเอง นี่บางเลาะไม่ได้ชิมตีนะบางเลาะเห็นก็ตื่นเต้นแล้วเห็นสีมันสวย มาเลยครับ
ถ้าใหม่ๆเนี่ยอร่อยนะ ตอนที่มันยังร้อนๆอยู่